สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะ อี พี พิเศษ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสองร้อยนะครับสองรายการสามร้อยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จ ไกซือนะครับสภาพใช้นะครับเนี่ย สมเด็จไกซือเก่านะครับสภาพใช้นะครับ ครับดูเนื้อนะครับ เก่ามันๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าเลี่ยมเก่ามานะครับด้านหลังมีจานนะครับจานมือนะครับเนี่ยครับ อันนี้ไม่ทราบที่ครับ เก่าแต่ไม่ทราบที่นะครับมีจานด้านหลังนะครับ ดูเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสามครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเนี่ยครับมีตะเข็บด้านข้างนะครับ ปิดตาวัด สายวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับต่อไปหมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยกำแพงเพชรนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพเตี้ยนะครับกำแพงเพชรนะครับหมายเลขห้านะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับเนื้อผงนะครับ มีตะกรุดนะครับฝังตะกรุดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่เทศนะครับเหรียญพัดยศหลวงปู่เทศนะครับ หลวงปู่เทศนะครับต่อโค้ดด้านบนเนี่ยนะครับหลวงปู่เทศนะครับปี สาม สามเจ็ดนะครับนะครับ เจ็ดสามแปดนะครับนะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่เทศเทศลังสีนะครับสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ วัดโพธิ์ไทรทองนะครับเนี่ยหลังยันห้านะครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับเนี่ย ล็อกเก็ตหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับนี่ครับสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่ศรีมหาวีโรครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเข็มกัดรอห้านะครับสวยนะฝั่งเพชรนะครับ ด้านหลังเป็น ครบห้าสิบปีนะครับเนี่ยของราชห้าสิบปีนะครับ รอเก้านะครับ สวยเลยนะครับเนี่ยครับคมชัดเป็นล็อกเก็ตรอห้านะครับล้อมเพชรนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระเปิมนะครับ เป็นพระเปิมสวยนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับหมายเลขสิบสามนะครับ ภาพเก่าหิ้งนะครับ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับปีสองห้านะครับเนี่ยสองพันยี่สิบห้านะครับ หลังเป็นหลวงพ่อ หลังเป็นพระพุทธนะครับเป็นพปลนะครับ ไหลทองนะครับอีกฝั่งเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นทวีคูณนะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับทวีคูณนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ หล่อเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับเป็น เตารีดหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับนี่นะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมสภาพใช้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับสภาพใช้นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ พ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ สิบเก้าเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคเนื้อตะกั่วนะครับสิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหล่อโบราณพระกิ่ง นเรศวรนะครับเนี่ยครับกิ่งนเรศวรอุดกิ่งนะครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นแหวนหล่อนะครับ แหวนพิรอดหล่อนะครับ หลวงพ่อสายวัดทองคุ้งนะครับเนี่ยครับ ทองผสมนะครับเหลืองเลยนะครับเหลืองอลามเลยนะครับหลวงพ่อสายวัดทองคุ้งนะครับอ่างทองนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น แหวนนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็น ด้านบนเป็นนี่ครับ คล้ายๆพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนี่ย นี่ขึ้นมา เป็นช่อๆขึ้นมานะครับ เป็นแหวนแล้วก็คุกลักนะครับ ลงรักนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ หลังวอจอนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับหลังวอจอนะครับเนี่ย นี่อันปากก้านะครับสวยๆนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะมันเลขยี่สิบสี่นะครับ จะเป็นเรซินนะครับนะครับคมชัดนะครับ มีอายุนะครับ อันนี้จะเป็นเรซินนะครับเนี่ย ยี่สิบห้านะครับเป็น พระวัดจุฬามณีนะครับ พิษณุโลกนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งคล้ายนางพญาอีกฝั่งหนึ่งเป็นคล้ายฤาษีนะครับ พระเนื้อดินวัดจุฬามณีนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเกษมนะครับ แผ่นปั๊มแปดสิบสี่ ปีเจ็ดรอบนะครับเป็นแผ่นปั๊มชิดนะครับ เป็นรูป หลวงพ่อเกษมนะครับคมชัดนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อจ้อยนะครับ รุ่นอภินิหารหลวงพ่อจ้อยปีสามแปดนะครับ เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรปีสามแปดกระไหลทองสวยๆพร้อมเลี่ยมนะครับ ยี่แปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ สามสิบนะครับเป็นพระลีลาเนื้อตะกั่วเลี่ยมเก่านะครับดูเลี่ยมนะเลี่ยมเก่านะครับ เป็นพระลีลาเนื้อตะกั่วเลี่ยมเก่านะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับรายการละ สองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ